เดินทางเข้ามาภายในราชมังคลากีฬาสถานครับ
One more time, let us welcome S T here into this arena.
เป็นกำลังใจให้กับน้องเอสทีขอเสียงอีกสักครั้งครับ
One more time.
เทศเป็นที่รู้จักและภาคภูมิใจ พันโทสมจิตร จงจอหอ ฮีโร่มวยสากลทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเหรียญทองซีเกมส์ ห้า สมัย เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยนับไม่ถ้วน และขณะนี้ครับเขากำลังรับคบเพลิงจากน้อง เอส ที ก่อนที่จะมุ่งและวิ่งไปถึงจุดต่อไปด้วยความสง่างามเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการวิ่งผลัดในค่ำคืนนี้ คือหนึ่งในนักกีฬาหญิงที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย บนเวทีโลก เรืออากาศโทหญิง พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือเทนนิส นักกีฬาไทยคนแรกที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์สองสมัย เป็นคนแรกที่ได้เหรียญรางวัลโอลิมปิกสามสมัย อดีตนักเทควันโดหญิงอันดับหนึ่งของโลก ผู้สร้างผลงานระดับโลกให้ชาวไทยได้ภาคภูมิใจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน การกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ